สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาดักจุดนี้กันนะครับ ในจุดดักจุดนี้เนี่ยก็มีน้องคนหนึ่งนะครับส่งมาให้ผมดูนั่นก็คือน้องโรเจอร์นั่นเองครับ โดยเขาเนี่ยส่งมาทางแชทเพจนะ ผมก็เลย คิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้อยู่ก็เลยกะว่าจะมาลองดักดูครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไง แต่ก่อนจะไปรับชมเนี่ยผมก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอยอดไลค์สักห้าสิบไลค์นะครับ
Richman Shop Richman Shop Richman Shop.
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมร้านเติมเกมชั้นนำที่เติม Arena Breakout มีทั้งเวอร์ชัน mobile และเวอร์ชัน พี ซี เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนพร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีและสะสมส่วนลดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีช่องทางการชำระเงินที่หลากหลายและช่องทางการชำระใหม่ เอส Pay Later ต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้น ในจุดดักจุดนี้เนี่ยมันจะมีข้อเสียนะครับนั่นก็คือ เวลาที่มันเป็นแมปตอนเช้าอะครับ แบบเช้าแบบสว่างเลยนะ ทางคอกม้าเนี่ยมันจะสามารถยิงเราได้ครับ ทีนี้แบบไม่รู้ตัว คือ เราต้องเห็นมันด้วยอะ ถ้าเราจะยิงสู้นะแล้วเราต้องเลือกปืนที่ มันสามารถยิงไกลได้คุณผู้ชมแต่ผมไม่ได้นำมาครับในตอนนี้ผมเอาแค่ เอ็ม พี ห้า มา โดยผมดักอยู่ไม่นานเนี่ยก็มีเสียงยิงปืนที่จุดซื้อขายผลผลิตนะครับ หวานเจี๊ยบคุณผู้ชมยังไงก็มาทางนี้แน่นอน เหมือนในคอกม้าเนี่ยก็มีตัวเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็น เอ เอ็กซ์ ครับเขาอยู่ใกล้เรามากๆเลยตอนนี้ จุดดักจุดนี้อาจจะมองยากนิดนึงนะครับถ้าเป็นทางขวานะแต่เหมือนผู้เล่นคนนี้เขาจะรู้เลยครับว่ามันมีจุดดักจุดนี้คนนี้น่าจะเป็นคนไทยแน่นอนครับ ของเขาพอได้นะครับมี เอ เอ็กซ์ หนึ่งกระบอก พอดีกับจุดดักของเราเลยครับผมใช้ปืนนี้นะครับในการยิงพวกคอกม้านะ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเนี่ยไปเก็บของเลยดีกว่านะครับ มีสองศพนะครับ เหมือนว่าไอคนที่ใช้ เอ เอ็กซ์ เนี่ยจะยิงผู้เล่นคนนี้ตายนะครับ แล้วคนนี้อาจจะใส่ไนท์ด้วย แหม่เสียดายจริงๆ ในตานี้ดีหน่อยครับ ผมเอา เอ อี เค มานะ เผื่อได้ตอบโต้พวกข้องมาบ้าง เพราะว่าในตอนกลางวันเนี่ยเขาน่าจะเห็นผมก่อนแน่นอนครับ ผมดักอยู่ไม่นานครับ ก็มีคนวิ่งมานะ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม หมอเนี่ยมาคนเดียวนะครับ ของเขาก็พอใช้ได้ครับ และตอนนี้เนี่ยผมกะว่าจะดักทางจุดซื้อขายผลิตนะ เผื่อว่าเขาจะวิ่งมาทางทะเลสาบ ก็เลยว่า จะลองนั่งดักอยู่แถวนี้ดู แต่ก็เหมือนว่าเขาจะวิ่งไปทางอื่นแทน แหมผมนี่เสียดายมากๆเลยครับ ก็เลยจำใจที่จะต้องไปวิ่งออกแล้วนะ ผมวิ่งมาทางด้านหลังโมเตลนะครับ เพื่อกะว่าจะวิ่งออกทางด้านขวาเนี่ยนะ แต่ผมก็จับสังเกตว่าบอททำไมถึงมองมาทางนี้นะ แล้วก็ได้มีเสียงเท้าข้างล่างเราครับคุณผู้ชม เรียบร้อยครับคุณผู้ชม มีตัวนั่งดักอยู่ข้างล่างเฉย เหมือนว่าจะรอดักใครสักคนเนี่ยแหละครับ ดีนะไม่ใช่เรา ตอนแรกผมก็คิดในใจนะครับ ทำไมเขาถึงไม่ไปนะ หรือเขามีของแดงหรือเปล่า เสียงแบบนี้มัน อ้าวโห ตานี้ยิงไปสองตัวเราได้มาทั้งหมด สี่แสนสองหมื่น ในตานี้เราเกิดค่อนข้างไกล แต่ยังดีมันอยู่ใกล้ safe ผมเลยคิดว่า เอ้ย เดี๋ยวเรารอดัก safe กันหน่อยดีกว่า เผื่อว่าจะมีหนูโง่ๆนะ วิ่งมาเปิด safe แล้วก็ยิงฟรีคุณผู้ชม ผมดักอยู่ไม่นานครับ เหมือนว่าเริ่มจะมีคนมาแล้วเรียบร้อย ผมนั่งรอสักพักเพื่อรอฟังเสียง safe ติดๆ
A few moments later.
ผลปรากฏว่า แม่งค้นไปหมดแล้วไอสัตว์ ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่มีเสียงติดๆ กูจะรู้ไหม หรือว่ามันต้องอยู่ในระยะกี่เมตรวะ โอ้โห เกมมึงทำด้วยอะไรเนี้ย ผมไม่ไหวเลย ไม่ว่าผมจะทำยังไงก็ได้ ผมจะต้องเจอมันให้ได้ ไอ้คนที่มาหลอย safe เราคุณผู้ชม ผมแค้นมาก ผมแค้น แค้นจริงจังหวะเนี้ย จะตามล่ามึง มึงอยู่ไหน ผมวิ่งมาด้วยความโกรธเกรี้ยว ในที่สุดผมได้ยินเสียงปืน มึงเจอกูแน่ ไอ้เปรต ไม่ว่ามึงจะเป็นใคร มึงจะต้องตายวันนี้แหละ เรียบร้อยไปหนึ่งคุณผู้ชม เหมือนว่าจะมีอยู่เยอะเลยนะครับตรงนี้ ไม่รู้ว่าเจอใครกูซัดหมดอะ เหมือนสถานการณ์จะเงียบไปแล้วนะครับผมเลยตัดสินใจที่จะเก็บของ เลยนะครับ แต่ก็เหมือนว่ามันจะมีตัวมาขัดจังหวะอยู่นิดนึง ปืนลั่น ช่วงนี้ผมอาจจะยิงไม่แม่นหน่อยนะทุกคน เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นนะ แต่ก็ ฝึกไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็คงจะชินเองละมั้ง <laughs> อ้าว มันจะมีของแดงด้วยนะคุณผู้ชม เป็นรถคันหนึ่งครับ แต่รถคันนี้แค่สองแสนเองนะ แต่ก็ได้อยู่แหละ ว้าว ตอนนี้เราได้มาทั้งหมด เจ็ดแสนหนึ่งบาท ทุย เจ็ดแสน ในตานี้โชคดีหน่อยครับ เราเกิดใกล้นะ เราได้ถึงจุดดักได้ไวโคตรเลยครับ ผมดักอยู่ไม่นานครับ ก็ได้มีคนวิ่งมาเรียบร้อยครับ แต่ผมก็เหมือนจะมองไม่เห็นเขานะ เห็นปะ คุณผู้ชมเห็นปะไอ้เหี้ยหาตัวเองอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยคุณผู้ชม ผู้เล่นคนนี้เหมือนจะมาแค่ตัวเดียวนะครับ เราก็ ดักต่ออีกสักนิดนึงแล้วกัน ไอเราก็ระวังคอกไม้อยู่ตั้งนานที่ไหนได้มันมาเลนกลางนี่เองคุณผู้ชม และน่าจะเป็นตี้เดียวกันกับไอ้หมอนั่นที่เรายิงตายไปครับ แล้วเหมือนผู้เล่นคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนไทยก็ได้นะครับ เพราะว่าเขารู้จุดดักจุดนี้ หนึ่งคลิป เรียบร้อย และในตานี้จะเป็นตาสุดท้ายนะครับ ผมจะมาล้างบางคนในแมปนะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมจะดูคลิปดักแล้วก็รอชมคลิปหน้าได้เลยครับ ส่วนในตานี้เนี่ยผมขอจัดเต็มแล้วก็จะจบคลิปไปเลยนะ ดูมาถึงตรงนี้คุณผู้ชมก็น่าจะหงุดหงิดแหละ ผมลืม เอ็ม เค ครับ
Let's extract here.
ก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดดูมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ขอรบกวนคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ช่วงนี้ผมจะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมแล้วนะ ก็จะพยายาม อัดคลิปดักให้มากขึ้น ก็ จะพยายามนะครับ บ๊ายบายคุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ